เขาเอายาให้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเออ
สวัสดีครับ
คุณน้ำพึ่งแนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อน้ำพึ่งรัศมีแสงทองค่ะ อายุ สามสิบหก ปี
อ๋อ
ก็
โห
อายุมากกว่า
โตกว่ารุ่นพี่อะครับ
ใช่ค่ะ เจ็ด ปีค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรเลยไม่เยอะมาก
อ๋อ
ไม่เยอะเออพี่หอมเขาสิบกว่าปียังเคยมาแล้ว
เออ นี่พูดตรงๆนะ
ค่ะ
ลองคุณน้ำพึ่ง
ค่ะ
ถ้าคุณเดินมากับลุงลงนะ
คุณเป็นเมียลุงลงได้เลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่เกี่ยว
ทำไมถึงต้องมาคับให้เขาทาจักรแล้
ไม่เพราะว่าเขาทำเกี่ยวกับพวกเอ่อแบบประกอบรถยนต์ พวกแบบเอ่อแบบชุดแต่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เห็นเขาทำงานแบบเหงื่อออกกลัวเขาจะแบบ
อ่า
เดี๋ยวเสียบุคลิกภาพ
เสียเออเดี๋ยวเสียบุคลิกภาพอะไรเงี้ยเวลาเจอลูกค้าค่ะ
ครับ
เจอกันยังไงฮะเนี่ย
เจอกันใน Facebook ค่ะ
ใครไป add ใครยังไง
คือเขาตามแบบเหมือนตามเราอะมาประมาณตั้งแต่เมษาแต่เราไม่รู้จักเขานะคะ
พฤษ
แล้วเรามาเจอกันอีกทีเดือนสิงหาเลย
อืม
โดยที่เราไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเลย
ว่าเขามาแอบดูเราในที่โชว์รูมรถ
ไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้เลย
คุณคุณยังไงฮะคุณทำไมไป
คุณจิตไหม
เออ
ก็
จิตไหม
ตอนแรกเห็นก็เห็นเขาสวยดีครับก็เลยเลยเออไปส่องไปหา
ค่ะ ไปส่อง
Facebook จนเจออะไรเงี้ยแล้วเราก็ add ไป
อืม
แล้วก็แอบ add ไปแล้วก็ไปส่อง
เห็นเขาครั้งแรกจากโชว์รูมก่อน
ไม่ใช่ครับคือมันมีลูกค้าครับคือลูกค้าเขาก็ไปกดไลค์ใน Line ใน Line แล้วมันก็จะเด้งนึกออกใช่ไหมครับแล้วเราที่
อ่
คุณ
เฮ้ยเราก็เข้าไปดูเฮ้ยผู้หญิงคนนี้สวยดีอะไรเงี้ยครับ
า
ก็เลยต่อเลย
ใช่เราก็เลย add เขาไปใน Facebook
เออ ลูกค้าโกรธแล้วนะคนนั้นนะเพราะว่า
เออ
กูอะส่องตั้งนานแล้ว
อุ้ยคุณ อย่าจับมือกันดิคะมันไม่ดีออกรายการ
เออ
ไม่ไม่
ทีวี
อ๋อ
คุณคุณน้ำพึ่งครับแล้วโชว์รูมอยู่ที่ไหนครับพอดีผมอยากซื้อรถให้เฟิร์นนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ
โอ้โห้
ยเดี๋ยวรีบขายเลยค่ะ
โอ้โห
ซื้อรถให้เฟิร์นไม่ได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันแน่นะซื้อรถให้เฟิร์น
ก็ของขวัญนะของ
ดูแล
ข้อนี้โอเคกูสนับสนุน
อ่า
อ้าว
ในเรื่อง
ทำไมง่ายอ่ะ
สวัสดีค่ะมีปัญหาเรื่องสินทรัพย์
ไม่เป็นภาระ ไม่เป็นภาระ
สองหมื่นยังเอาอ่ะ
ไม่ได้ต้องเล่นโกรธต้องเล่นแนวโกรธ
แล้วยังไงพอพอพอเราเรา add friend ส่องเขา
ครับเขาก็ยังไม่รู้ตัวผมก็อยากเห็นตัวจริงเขาเป็นยังไง
อืม
เรา
อืม
ไปดูเลย
ก็เลยตามไปดูที่โชว์รูมแล้วคือไปลอง
กี่ครั้งฮะ
เออ
ต้องมีสามสี่ครั้งมั้งครับ
แสดงว่าเราไปเพื่อ
แต่เจอเจอครั้งเดียวนะที่เหลือก็ไม่เจอ
ไปเพื่อ เหมือนไปดูรถ
ไม่ผมไปเบิกอะไหล่แกล้งไปเบิกอะไหล่นู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
ไม่แล้วเรารู้ไหมว่าเขาอะอายุมากกว่าเราสาวเนี่ยเขาอายุ
รู้ครับรู้ผมไปไปส่องหมดแล้ว
แต่เราก็ โอ
อ๋อส่องเฟซ
้
วันที่เราเจอเขาที่โชว์รูมความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างฮะ
มาแล้ว
หูแข็งไปทั้งตัวเลยครับเฮ้ย
อุ้ย
หมายถึงว่าตัวตัวตัวเตออะไรพวกนี้มันแข็ง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะพี่
ทื่อไปหมดเลยครับ
เออ
ตื่นเต้น
อ๋อ
เออ
แล้วแล้วคุณมารู้ตัวตอนไหนว่าฉันมีผู้ชายมาแอบจ้องแอบส่องฉัน
ไม่รู้ค่ะ คือเพิ่งเหมือนแบบเหมือนแบบอยู่ดีก็ทัก Facebook เขาไป เพราะว่าเพิ่งกำลังหาแบบหาอะไหล่ให้ลูกค้าก็คือแบบล้อรถซึ่งล้อแบบลูกค้าเพิ่งแบบมันมีแบบสองคันในประเทศเนี้ยค่ะ แล้วมันแบบมันหาอะไรหายากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็น
อืม หายาก แล้วเห็นเอ้ยคนนี้เขามีอะไรรถ
เออเขาโพสต์โพสต์อะไรเกี่ยวกับรถอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบทักไปถามว่ามีแบบนี้ไหมหาให้ได้ไหม
อืม แล้วคุณหาให้เขาได้ไหม คุณไป
ไม่หาครับจีบอย่างเดียว
จีบอย่างเดียวสรุปล้อแม็กเหมือกอะไรก็
โอ๊ย
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ทุกวันนี้
ได้
ลูกค้ายังจอดรถทิ้งไว้อยู่เลยนะ
ไม่ได้
ใช่ล้อโล่งๆเลยนะตอนเนี้ย
เออแต่ความสัมพันธ์นี่
แน่นแฟน
สายเออ
จีบเขาแล้วยังไงคือคุณสนใจเขาตั้งแต่ที่แรกเลยไหม
ไม่ค่ะตอนแรกก็คิดแบบเหมือนนัดเดทกันครั้งแรกคือคุยกันสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็นัดเดทกัน เหมือนแบบเราก็เจอแบบวิ ไม่ใช่สไตล์สไตล์เราอะทำไมดูแว้นจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
สไตล์อย่างงี้ก็คือยังไม่ชอบเนี่ยค่ะ
ฮะ
แล้วคุณพี่อ่าคุณพี่เคยเจอพ่อของพี่น้ำผึ้งบ้างไหมครับ
อะไร
หมายถึงว่าก่อน
เคยเจอ เจอแบบเจอคุณพ่อน้ำ
เคยเจอพ่อน้ำผึ้งยัง
เจอหรือยังเจอพ่อแฟนหรือ
ผึ้งหรือยัง
ตอนนี้
เคย
ยัง
เหรอครับเจอแล้วครับเจอแล้ว
เจอไหมครับ เคยเจอยังเขาว่าไงมั่งเขาเป็นยังไง
เขาเขาเขาดีเขานิสัยดีไหมคะพ่อของแฟนเราอะ
ดีครับพ่อเขาเป็นคนน่า
แล้ว
ไม่ดุเลยอ่ะไม่หงุดหงิดไม่เล่นแนวแบบ
รักครับ ไม่ดุไม่หงุดหงิดครับ
ห่วงอะไรเงี้ย
ไม่แนวเงินอ่ะไม่แนวแบบเอาเงินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ใช่ครับ
นะ
ไม่ไม่ครับ
ไม่แบบเอะอะแบบเอ้ยมึงจะจีบลูกกูต้องเงินนะอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ครับ
เออก็ดีอ่ะ
ดีโชคดีอะ
อันนี้กูแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่ที่พูดถึงกูใช่ไหมเขาถามพ่อ
ถาม
อ
เขาอยู่
เขา
ถามพ่อเขาอยู่
่า แล้วแล้วคือความสัมพันธ์มันคุณตอนแรกบอกไม่ชอบเขาแล้วทำไมถึงตัดสินใจคบเขา
ก็พอคุยไปคุยมาเขาเป็นคนเหมือนแบบใส่ใจใส่ใจรายละเอียดทุกสิ่งอย่างเลยอะค่ะเริ่มจากพอแบบเริ่มคุยกันเงี้ยเพิ่งไปดูดวงไปดูดวงมาแล้วหมอดูบอกว่าต้องให้พึ่งแบบทำบุญทุกเช้าแบบใส่บาตรเช้าอย่างเดียวแล้วก็ต้องเป็นพระเดินบิณฑบาตเท่านั้นทุกเช้าเขาก็แบบมารับทุกเช้าเลยบ้านเขาอยู่สาทรแล้วเพิ่งอยู่แบบอยู่ลาดพร้าวเงี้ยค่ะเขา
อ่า
โอ
ขับมา
้
มาหาทุกเช้าเลยหกโมงเช้าถึงแล้ว
ครับ
แล้วนั่นก็คือสิ่งที่เราประทับใจ
ใช่ค่ะประทับใจ
เออแล้วแล้วอย่างคุณคิมล่ะพอได้รู้จักตัวตนผู้หญิงที่เราแอบส่องอ่ะเขาน่ารักยังไงที่โดนใจเรา
ก็ ครับ เขาดูแลผมดีมากครับคอยบอกให้ผมทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่นั่นคือมันบางทีเราเป็นผู้ชายเราไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรตัวเองมากหรอกครับแต่ว่าเขาจะคอยแบบเตือนให้เราทำนู่นนะทำนี่นะทำนู่น
เช่นทาจักรแลที่บอก
ใช่ใช่ครับ
แต่งงานกันยังคะ
แต่งงานกันแล้วค่ะ
แต่งงานมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณพฤศจิปีที่แล้วอะค่ะ
อุ้ยนี่ไงน่ารัก
แล้ว
นานแล้วน่ารักมาก
อุ้ยหล่อเลยคุณคิมมีมีบุตรยังคะ
วันแต่งงานหล่อเลยอ่ะ
พี่น้ำผึ้งก็สวย
ยังค่ะปล่อยอยู่
ค่ะ
คมเลยเขียว
ภาวนาเนาะให้ให้ได้น้องสมใจนะคะ
เออ ฮะ
ขอบคุณค่ะ
มาถึงวันนี้มีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้างอ่าน้ำผึ้งมีอะไรจะบอกคุณคิมหน่อย
ก็ ก็อยากจะบอกเขาว่าขอบคุณทุกอย่างที่แบบ จริงๆเขาเป็นคนขี้เขินมากเลยนะพาเขามาได้นี่โคตรแบบดีใจเลย
เออ
เออ
เออเพราะว่า
เพราะเราเป็นคนสมัครมาใช่ไหม
ใช่เป็นคนสมัครมาอยากให้รู้ว่าแบบความรักแบบ ไม่อยากจะเชื่อว่าความรักออนไลน์มันมีจริง
เอ้ย
แต่ก็ไม่น่าพามาเทปนี้เลยอะพูดตรง
แล้วเขาก็ แล้วเขาก็แบบ <laughs> แต่แต่ดีใจมากเลยนะดูคนแบบดูแบบดูคนเข้าร่วมรายการเราชอบมากเพราะเราชอบดูกันไงคะ
หรอ
ชอบดูแบบพวกเขา
หอมโชว์หน่อย
น่าเบื่อน่า
เนี่ย
ได้ป่ะ
เบื่อ
ชอบหมดเลยจริง
หอมโชว์หน่อยได้ป่ะ
อ่ารักกันนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะหนึ่งสอง
เออ
อ่ารักกันอ่ะ
สาม
เอ๊ะ
อ่ะพึ่งด้วยพึ่งด้วยพึ่งพึ่งด้วย
เออเออเออ
ไม่วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.